สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน น้องดำนะครับ ไปทำบุญ นายสี่ น้องดำไปทำบุญนะครับ นายดำไปทำบุญนะสิครับนะ ทำบุญไงมันก็ล้างกรรมที่มึงทำไว้คนอื่นไม่ได้หรอก มึงทำบุญยังไงมึงก็ล้างซวยไม่ได้หรอก ปีนี้ดวงมึงซวยจะบอกไว้ให้ นะครับร้อยวันพันปีไม่เคยทำบุญนะครับ วันนี้ไปทำบุญก็คงจะสร้างภาพเหมือนเดิม อ่ะย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ วันนี้นะ ผมบอก FC ไว้ให้ว่า ฝนตกแน่ครับ อีดำแต่งตัวนะครับ ไปทำบุญ นะครับ ร้อยวันพันปีไม่เคยคิดที่จะไปทำบุญ นะครับ แต่อยู่มาวันนี้นะครับนะ แต่งตัวไปทำบุญแต่เช้า การทำบุญมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่คนเลวๆอย่างมันนะครับ นะ คนเลวๆอย่างอีดำเนี่ยนะครับ ทำบุญไม่ขึ้น เพราะทำกรรมกับพ่อกับแม่ไว้เยอะ ทำกรรมกับพี่สาวพี่เขยไว้เยอะทำกรรมกับลูกตัวเองไว้เยอะ นะครับ คนประเภทนี้คิดว่าทำขึ้นเหรอทำบุญขึ้นเหรอ นะซื้อที่ป่าสงวนอย่างเงี้ย การที่ซื้อที่ป่าสงวนนี้นี่ก็เป็นกรรมนะ กรรมที่อยากได้ที่ของอุทยานมาเป็นของตัวเองนี่เป็นกรรมแผ่นมันเป็นกรรมของแผ่นดินนะมันหนักนะ นะสิ ไม่ใช่ไม่หนักนะครับ หนักนะครับ การที่เป็นกรรมของแผ่นดินนี่หนักนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ ไปทำบุญก็คือไปสร้างภาพนั่นนะครับ ไปสร้างภาพ นะ หรือไปหาผู้ชายก็ไม่รู้ จริงๆนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรผู้หญิงคนนี้ผมแบบ ผมไม่ค่อยถูกชะตานะครับ ไม่ค่อยถูกชะตากับอีนี่จริง ๆ เลยนะ ผมเห็นแววตามันมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ แววตามันมีความอาฆาตแค้นเยอะ นะครับ ผู้หญิงคนนี้ผมบอกไว้ให้ เป็นผู้หญิงที่ จะพูดยังไงอะ แววตาไม่น่าคบอะครับ FC นะครับ แววตาผู้หญิงยังไม่น่าคบเลย ผมบอกไว้ให้นะครับ ว่าเป็นแววตาที่ ความแค้นที่หัวใจเยอะมาก อะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วตัวเองมีความสุขทำหมด ทำหมดนะครับ อะไรก็ได้ครับที่ นะครับนั่นนะครับ FC แล้ววันนี้การที่อีดำเนี่ย ทุกท่านคิดว่า มันไปทำบุญเนี่ยคืออะไร ถ้าไม่สร้างภาพ นะครับถ้าไม่สร้างภาพมีอยู่เรื่องเดียวครับ ด่าคนอื่นแล้วไปทำบุญ นะครับสร้างภาพให้ดูดี <coughs> นะครับ เมื่อคืนก็ออกปากแจ๋ว นะออกปากแจ๋วแต่ไม่กล้าขายขาหมูไง นะครับ ออกมาปากแจ๋วเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไม่กล้ากับขาหมูก็บอกแล้วผู้ใหญ่สั่งพูดแล้วไงว่าผู้ใหญ่สั่งไม่ให้ยุ่งกับขาหมู เห็นหรือยังกลัว นะครับกลัวไม่กล้าแตะขาหมู เพราะรู้ว่า ถ้าแตะขาหมูเราต้องเจออะไร นางรู้ไหมครับว่า เห็นไหมครับเมื่อคืนก็ไม่กล้าแตะผมเลยไปแตะอะไร ทุกคนเห็นหรือยังอ่ะ ก็เพราะผู้ใหญ่สั่ง นะจำมาไว้ นะครับ มันรู้ว่าวันนี้มันคุยกับผู้ใหญ่ใจดีที่มีตังค์มันคุยว่าผู้ใหญ่ใจดีจะคุยเรื่องอะไร ถ้าผู้ใหญ่ใจดีจะคุยเรื่องไอ้สามชั้นหรือไอ้อ้วนนะมันก็จะเล่นเลย แต่ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคุยเรื่องไอ้ไหลนะมันก็จะเล่นไอ้ไหลเลย นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆดำเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ครับนะ เรื่องราวมันเกิดขึ้น อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ FC <coughs> บอกเลยนะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับทุกคน ผู้หญิงคนนี้นะพี่ครับไม่ได้มีความจริงใจใครเลย นะครับ นะ ไม่ได้มีความจริงใจ ไม่ได้มีความรัก อะไรเลยนะพี่ ที่ทำไปก็เพราะว่า พี่ฟังผมนะ สร้างภาพ เก่ง นะพี่ นะครับ ทำบุญให้ลูกเยอะๆนะครับทำบุญให้ลูกเยอะๆนะ ร้อยวันพันปีไม่เคยไปทำบุญ FC เห็นไหมครับอยู่ดีวันนี้ไปทำบุญหมายความว่าไงครับทุกท่าน ก็ลองพิจารณากันดู นะครับ นะแต่ส่วนผมเองอะส่วนตัวเองไม่เชื่อเลย นะส่วนตัวผมเองแล้วผมไม่เชื่อเลย <coughs> ไม่เชื่ออีดำเลย เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ผ่านมาคือ สร้างแต่ฟาร์ม สร้างแต่เรื่องอะนะสร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราว นะครับกับครอบครัวเสมอ ชอบใส่ร้ายใส่ฟาร์ม แม้กระทั่งอดีตผัวตัวเองไงดูดิ อดีตผัวตัวเองยัง ทำกับเขาได้ เห็นไหมครับ นั่นคือเวรกรรม นั่นนะคือคำสาบาน FC จำไว้นะ ทำไมไอ้อ้วนถึงเอาคลิปคำสาบานมาให้ดูล่ะ นะครับ ลองคิดดูนะ นะครับ ก็ฝาก FC นะครับ ตอนนี้อีดำเนี่ยมันคิดอย่างเดียวว่ามันจะหาเรื่องเข้าบ้านยังไง คือตอนนี้มันไม่มีใคร นะ คือตอนนี้มันไม่มีใครแล้วนะครับ มันก็ต้องหาเรื่องเข้าบ้านอย่างที่หลายพูดนั่นแหละไหลมันก็ดักคอไว้ถูก นะครับ ไหลมันก็ดักทางไว้ถูกแหละ ถ้าไอ้ดำเข้าบ้านนี่คือต้องยังไง หาทัวร์ให้พ่อให้แม่ นะครับ ไอ้ไหลมันก็ดักทางถูกแหละสิเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับ การที่ดำไปทำบุญคือการสร้างภาพ จำเอาไว้ ดำมึงฟังกูให้ดีๆนะ มึงจะทำบุญยังไงแปลงสองมึงก็ไม่รอดหรอกมึงจำคำกูไว้ นะ มึงจะทำดียังไงมึงทำนั่นยังไงคือมึงก็หนีความผิดของมึงไม่ได้ นะ เพราะมึงผิด เข้าใจปะคนผิดก็ต้องรับโทษ เข้าใจปะ มึงทำบุญมึงอาจจะสบายกายมึงอาจจะสบายใจ แต่สิ่งที่มันอยู่ในใจของมึงอะที่มึงรู้ว่าเขาไม่ผิดอะ มันก็จะเกาะกินใจมึงไปงั้นแหละ เข้าใจปะ มึงรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ผิด แต่ก็มึงก็ยังทำตามเจ้าที่ อันนี้ไม่ว่ากัน นะ อันนี้ไม่ว่ากัน นะครับฝากไว้ให้คิด โอเคครับเป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติทุกท่านครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ครับนะกับคลิปช่วงเช้าก็ฝากเข้ามาดูคลิปนะครับก็ฝากเข้ามาดูคลิปให้ด้วยนะพี่ครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันครับ